สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วที่ช่อง Book Airsoftgun นะครับวันนี้เราจะมาสู่ช่วงรีวิวไปเรื่อยนะครับ เหตุผลที่ผมต้องมาทำช่วงรีวิวไปเรื่อยรีวิวไฟฉายรีวิวมีดอะไรอย่างนี้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ปกติช่องเราเนี่ยจะรีวิวแต่ปืน Airsoftgun ใช่ไหมครับ ซึ่งมันติดเหลืองประจำเลยนะฮะ เพราะงั้นเราก็จะมารีวิวไฟฉายบ้างนะครับ เพื่อให้ช่องเรามีอะไรสีเขียวกับเขาบ้างนะครับ ตอนนี้มีแต่แดงกับเหลืองเต็มไปหมด โอเคเข้าเลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นไฟฉาย KEYCHAIN Light นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมน่าจะ เห็นคุ้นเคยคุ้นชินในตลาดนัดนะครับ ที่ขายอันละร้อยสองร้อยนะครับ จริงๆราคาตัวนี้มันแค่สี่สิบห้าสิบบาทเองนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องเลยนะครับ ตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ ผมสั่งซื้อจาก Lazada นะครับ ผมไม่ได้ขายนะ สั่งซื้อมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อ ตัวนี้เป็นอ่า ซี โอ บี นะครับ Recharge KEYCHAIN Light นะ ตัวนี้ออกแบบให้เปิดขวดได้นะครับ แล้วก็มีตัว Micro ยู เอส บี Charge แล้วก็หน้าตากล่องนะครับ โดยรวมประมาณนี้ อ่า ไม่มีระบุนะครับ ว่าแบตกี่มิลลิแอมกันแน่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูในกล่องเลย ตัวนี้บอกก่อนนะครับ เป็นไฟฉายราคาถูกนะครับ เพราะงั้นมันจะคุณภาพไม่ได้ดีเหมือน Olight นะครับ Olight คุณภาพเขาพรีเมียมนะฮะตัวนี้ ถูกๆ อ่า มีคู่มือด้วยนะครับ ภาษาจีนจ๋ามาเชียร์ คู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค มา ตัวไฟฉายนะครับเขาจะแถมสายชาร์จมาด้วยในกล่อง ซึ่งสายชาร์จตัวนี้เห็นบอกว่าเป็น micro ยู เอส บี ใช่ปะ เอ๊ะมันไม่ใช่ micro ยู เอส บี นะ เขาแถมมาเป็นตัว Type C นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน แถมสายมาผิดปะเนี่ย อ๋อ นี่นะครับ เป็นพอร์ต Type C นะครับ เป็นพอร์ตชาร์จเร็ว โอเค อ่ะ วิธีใช้นะครับ ก็ เหมือนไฟฉายทั่วๆไปนะ มีสามโหมดนะครับ ไฟฉายกดเปิดตรงนี้นะครับ สว่างมาก สว่าง น้อยนะครับ แล้วก็กระพริบ สว่างมาก สว่างน้อยกระพริบนะครับ วัสดุ คร่าวๆที่ผมเห็นเนี่ย มัน เป็นพลาสติกนะครับ เป็นโพลิเมอร์นะ เนี่ยครับ ตรงตรงตัวโครงพวกนี้เป็นโพลิเมอร์ เห็นเขาโฆษณาว่าตัวนี้ใช้เปิดกระป๋อง เปิดขวดได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปลองเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้เป็น ขาตั้งได้นะครับ มีแม่เหล็ก อ่ะ ติดเหล็กได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นหูหิ้วนะครับ หูเกี่ยวกับตัวเสื้อเกราะ น่าจะหรือว่าตัวเวททั่วๆไปนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมว่า ไปทดสอบเลยดีกว่านะครับ ว่าในความมืดเนี่ยมันจะสว่างประมาณไหนนะครับ โอเค ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างมืดมากเลยนะ ลองเปิดดู อ่ะ นี่ครับ ความสว่างมัน มันอาจจะไม่ใช่ไฟฉายที่เอาไว้ส่องไกลๆนะครับ แต่เป็น ไฟฉายแนวแบบ สปอตไลท์มากกว่านะครับ เป็น เห็นกว้างๆนะครับ เห็นภาพกว้างๆนะ เดี๋ยวลองเป็นไฟเบาดูบ้าง อ่ะ เบาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วเป็นไฟกระพริบ โอเค ผมมองว่ามันโอเคมากเลยนะ กับราคา ห้าสิบบาท ถือว่า work เลยอ่ะ ห้าสิบบาทแบบทำได้ขนาดเนี้ย เดี๋ยว ลองหาเสาเหล็กนะครับ ดูซิจะยึดอยู่ไหม อ่า นี่ครับ อืม ลองยึดกับเสาเหล็กดูนะครับ สว่างมากนะ ปั๊บ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้นะ ยึดอยู่ แม่เหล็ก เดี๋ยวลองดึงดูนะ ก็ น้ำหนักตัวมันอยู่นะครับ แต่ถ้าเอาอะไรไปเกี่ยวน่าจะไม่ไหว โอเคนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบการ รีวิวนะครับ เจ้าตัวไฟฉาย outdoor นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ